นิยายเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้ แสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้องนอนเล็กๆของพี่มน ลูกสะใภ้คนใหม่ของบ้านหลังใหญ่โต พี่มนลืมตาขึ้นมาพลางยืดเส้นยืดสายรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เมื่อนึกถึงชีวิตครอบครัวใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น แต่รอยยิ้มนั้นหายไปในทันทีเมื่อได้ยินเสียงบ่นอุบอิบของแม่สามี นางสาวปรางทองที่กำลังเดินผ่านหน้าห้อง คนจนๆแบบนี้จะมาอยู่บ้านฉันได้ยังไงนะ เสียงนางสาวปรางทอง ดังพอที่จะให้พี่มนได้ยินชัดเจน พี่มนกัดริมฝีปากแน่นความรู้สึกเจ็บปวดผุดขึ้นมาในใจ แต่เธอก็พยายามเก็บมันไว้ภายใน หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จพี่มนอาสาช่วยนางสาวปรางทองล้างจาน มึงต้องมาช่วยหรอกเดี๋ยวจะทำแตกทำลายเสียหมด นางปรางทองพูดเสียงแข็ง หนูอยากช่วยจริงๆค่ะพี่มนตอบกลับเสียงเบาๆ ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนอกจากจะสร้างปัญหา นางสาวปรางทองพูดพลางเดินออกจากห้องครัวไป พี่มนวางจานลงบนซิงค์น้ำเบาๆน้ำตาคลอเบ้า เธอไม่เข้าใจว่าทำไมนางสาวปรางทองถึงไม่ชอบเธอตั้งแต่แรก ทั้งๆที่เธอตั้งใจจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดี ในช่วงบ่ายพี่มนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่น นางสาวปรางทองเดินมาพร้อมกับแก้วชา นี่ชาของเธอ นางสาวปรางทองวางแก้วชาลงบนโต๊ะขอบคุณค่ะแม่ ฉันมีเรื่องจะบอกเธอนางสาวปรางทองเริ่มต้นบทสนทนา ค่ะแม่ ทำไมเธอชอบแต่งตัวโป๊นางสาวปรางทองพูดเสียงเข้ม พี่มนลุง ลองมองไปที่เสื้อผ้าของตัวเองด้วยความงงงวย ชุดที่เธอใส่เป็นเพียงเสื้อยืดตัวใหญ่กับกางเกงยีนขายาว หมูไม่ได้แต่งตัวโป๊นะคะแม่พี่มนรีบแก้ตัว ฉันว่าเธอควรจะแต่งตัวให้เรียบร้อยกว่านี้นะนางสาวปรางทองย้ำ พี่มนรู้สึกเหมือนโดนดูถูกเธอไม่รู้จะพูดอะไรอีกนอกจากจะเก็บความรู้สึกไว้ภายใน ความสัมพันธ์ระหว่างพี่มนและนางสาวปรางทองเริ่มต้นด้วยความไม่ลงรอยกัน นางสาวปรางทองไม่สามารถยอมรับพี่มนในฐานะลูกสะใภ้ได้และพี่มนก็รู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดและการกระทำของแม่สามี พี่มนพยายามเต็มที่ที่จะปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ในบ้านหลังใหญ่ เธอตื่นมาทำความสะอาดบ้านช่วยแม่สามีทำอาหารและพยายามเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของครอบครัว แต่ดูเหมือนว่ายิ่งเธอพยายามเท่าไหร่กำแพงระหว่างเธอกับนางสาวปรางทองก็ยิ่งสูงขึ้นทุกที วันหนึ่งบรรดาญาติๆของนางสาวปรางทองมาเยี่ยมที่บ้าน พิมลถูกขอร้องให้ไปชงชาและเสิร์ฟขนม พิมลตามทำตามคำขอด้วยความเต็มใจ แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องรับแขกทุกสายตาก็มองเธอด้วยความประหลาดใจและเหยียดหยาม นี่ลูกสะใภ้คนใหม่ของฉันเอง นางสาวปางทองแนะนำพิมลให้ญาติญาติรู้จักด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ดูเรียบร้อยจังเลย ญาติคนหนึ่งพูดขึ้น แต่ไม่รู้จะทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า อีกคนหนึ่งก็กระซิบกระซาบ คำพูดเหล่านั้นทำให้พิมลรู้สึกเจ็บปวด เธอพยายามยิ้มให้แต่ภายในใจกลับรู้สึกเสียใจอย่างมาก ในคืนนั้นพิมลนอนไม่หลับ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าในบ้านหลังนี้ ไม่มีใครยอมรับเธอเลยสักคน ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย พิมลร้องไห้ออกมาเบาๆ เช้าวันรุ่งขึ้น พิมลตื่นมาทำอาหารเช้าตามปกติ ขณะที่กำลังผัดไข่ นางสาวปรางทองก็เดินเข้ามาในครัว ฉันไม่ชอบกินไข่ที่ผัดแบบนี้ นางสาวปรางทองพูดพลางชี้ไปที่จานไข่ หนูขอโทษค่ะ หนูจะทำใหม่ให้ พิมลตอบกลับด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ไม่ต้องหรอกฉันจะทำเอง นางสาวปรางทองพูดจบก็เดินจากครัวไป พิมลวางตะหลิวลงบนเตาแล้วทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ เธอรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าและไม่มีอะไรดีพอสำหรับนางสาวปรางทอง ความพยายามของพิมลในการปรับตัวเข้ากับครอบครัวใหม่ดูเหมือนจะไร้ผล เธอต้องเผชิญกับการดูถูกเหยียดหยามจากนางสาวปรางทอง และญาติญาติความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้ยังคงตึงเครียดและดูเหมือนจะไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น พิมลรู้สึกเหมือนจมอยู่ในโคลนตมที่ยิ่งกว่าเดิม เมื่อนางสาวปรางทองแนะนำให้รู้จักกับคุณนิดา เพื่อนสนิทของนางสาวปรางทองเอง คุณนิดาที่มีลูกสาววัยใกล้เคียงกับพิมลและบ่อยครั้งที่เธอจะมาเยี่ยมบ้านพร้อมกับลูกสาว นี่เธอนี่นี่คุณนิดาเพื่อนสนิทของแม่เอง ลูกสาวคนสวยของเธอชื่อว่านิดาเหมือนแม่เลย นางสาวปรางทองแนะนำทั้งสองให้รู้จักกัน พิมลพยายามฝืนยิ้ม แต่ในใจกลับรู้สึกไม่สบายใจ คุณนิดามองพิมลด้วยสายตาที่ดูจะประเมินและพูดคุยกับนางสาวปรางทอง ด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร แต่พิมลรู้สึกได้ถึงความเย็นชาที่แฝงอยู่ วันหนึ่ง คุณนิดาชวนพิมลไปเดินเล่นในสวนหลังบ้าน พิมลดูอ่อนแอจังเลยนะ คุณนิดาเอ่ยขึ้น ก็ไม่เชิงนะคะ พิมลตอบไปเบาๆ ฉันว่าลูกควรจะดูแลตัวเองให้มากกว่านี้หน่อยนะ อย่างน้อยก็เพื่อสามีของลูก คุณนิดาพูดต่อ พิมลรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคุณนิดาถึงพูดแบบนั้น ลูกไม่เข้าใจหรอกว่าผู้ชายชอบผู้หญิงแบบไหน คุณนิดาพูดต่อ ผู้ชายจะชอบผู้หญิงที่สวยเก่งและสามารถดูแลบ้านได้อย่างดี คำพูดของนิดาทำให้พิมลรู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก เธอรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าในทุกๆด้าน หลังจากวันนั้น นางสาวปรางทองก็เริ่มเปรียบเทียบพิมลกับลูกสาวของคุณนิดาอยู่บ่อยครั้ง ดูลูกสาวคุณนิดาสิ สวยเก่งทำอาหารอร่อย นางสาวปรางทองพูดกับพิมล พิมลกัดริมฝีปากแน่น เธอพยายามไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมา แต่ภายในใจกลับรู้สึกเสียใจอย่างมาก การปรากฏตัวของคุณนิดาและลูกสาวทำให้สถานการณ์ของพิมลแย่ลงไปอีก เธอรู้สึกเหมือนถูกกดดันให้ต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน ก็ดูเหมือนจะไม่สามารถทำได้ตามที่ทุกคนคาดหวัง พิมลตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เธอจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอเป็นคนที่มีค่าและคู่ควรกับความรัก เธอเริ่มจากการศึกษาค้นคว้าสูตรอาหารใหม่ๆ เพื่อนำมาปรุงอาหารให้กับครอบครัว และพยายามเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเอง วันหนึ่ง พิมลได้ทำเค้กช็อกโกแลตสูตรใหม่ ซึ่งเป็นสูตรที่เธอคิดค้นขึ้นมาเอง เธอตั้งใจนำเค้กชิ้นนี้ไปฝากนางสาวปรางทองและคุณนิดา แม่คะ ลองชิมเค้กที่หนูทำดูนะคะ พิมลพูดด้วยรอยยิ้ม นางสาวปรางทองรับเค้กไปชิ้นหนึ่ง ด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยเต็มใจ แต่เมื่อเธอได้ชิมแล้วก็ต้องแปลกใจกับรสชาติที่อร่อยเกินคาด อร่อยมากเลย นางสาวปรางทองชมพิมล พิมลรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก นี่เป็นครั้งแรกที่นางสาวปรางทองชมเธออย่างจริงใจ นอกจากนี้พิมลยังเริ่มเข้าคลาสเรียนทำดอกไม้ประดิษฐ์ และได้นำผลงานที่ทำมาประดับตกแต่งในบ้าน ทำให้นางสาวปรางทองและคุณนิดาประทับใจในความสามารถของเธอมากขึ้น อย่างไรก็ตามแม้พิมลจะพยายามอย่างหนัก แต่ความสัมพันธ์ของเธอกับนางสาวปรางทอง ก็ยังคงตึงเครียดอยู่บ้าง นางสาวปรางทอง ยังคงเปรียบเทียบพิมลกับลูกสาวของคุณนิดาอยู่เสมอ แต่พิมลก็ไม่ย่อท้อ เธอจะสู้ต่อไป เพื่อพิสูจน์ให้กับทุกคนเห็นว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถ และคู่ควรกับความรัก พิมลเลือกที่จะสู้ต่อไป เธอพยายามพัฒนาตัวเองและพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เธอมีค่าแม้จะยังคงเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ ความพยายามของเธอเริ่มส่งผลให้สถานการณ์ดีขึ้นเล็กน้อย แต่เส้นทางข้างหน้ายังคงยาวไกล อันตั้งครรภ์ของพิมลสร้างความฮือฮาให้กับทุกคนในบ้านเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะนางสาวปรางทองที่ดูเหมือนจะตื่นเต้นกับข่าวนี้เป็นพิเศษ อาจเป็นเพราะความหวังว่าหลานคนนี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของแม่ลูกสะใภ้ดีขึ้น หรืออาจเป็นเพราะต้องการมีทายาทสืบสกุลก็เป็นไปได้ นางสาวปรางทองดูแลพี่มนเป็นอย่างดี เธอค่อยหาอาหารบำรุงให้พี่มนกิน และพาพี่มนไปพบแพทย์เป็นประจำ พี่มนเองก็รู้สึกขอบคุณนางสาวปรางทองที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ระหว่างพี่มนกับคุณนิดายังคงตึงเครียด คุณนิดายังคงเปรียบเทียบพี่มนกับลูกสาวของเธออยู่เสมอ และพยายามที่จะแสดงความเป็นเจ้าของกับหลานในท้องของพี่มน ลูกต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะ เผื่อว่าจะได้ลูกสาวสวยๆเหมือนแม่ คุณนิดาพูดกับพี่มน พี่มนพยายามที่จะไม่สนใจคำพูดของนิดา เธอตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาว ระหว่างตั้งครรภ์พี่มนได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เธออ่านหนังสือเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนคลอด และฝึกทำโยคะเพื่อสุขภาพของทั้งแม่และลูก วันที่พี่มนคลอดลูกชายตัวน้อยน้ำหนักสามกิโลกรัม เป็นวันที่ทางครอบครัวรู้สึกตื่นเต้นตันใจเป็นอย่างยิ่ง นางสาวปรางทองดูแลทั้งพี่มนและหลานชายด้วยความเอาใจใส่ เธออุ้มหลานชายแนบอกด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความรัก หลังจากที่พี่มนออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้าน นางสาวปรางทองก็ช่วยดูแลหลานอย่างใกล้ชิด เธอสอนให้พี่มนอาบน้ำให้ลูก ป้อนนมลูก เปลี่ยนผ้าอ้อมและดูแลลูกน้อยให้แข็งแรง นางสาวปรางทองดูมีความสุขกับบทบาทใหม่ของตัวเองมาก ความสัมพันธ์ระหว่างพี่มนกับนางสาวปรางทองก็ดีขึ้น นางสาวปรางทองไม่เคยเปรียบเทียบพี่มนกับลูกสาวของคุณนิดาอีกเลย เธอหันมาให้ความสำคัญกับพี่มนและลูกชายมากขึ้น ขอบคุณแม่นะคะที่ช่วยดูแลหนูและลูกค่ะ พี่มนกล่าวขอบคุณนางสาวปรางทอง ไม่เป็นไรลูกแม่ก็รักหลานเหมือนลูกในไส้ นางสาวปรางทองตอบกลับด้วยรอยยิ้ม อาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ลูกชายของพี่มนเติบโตขึ้นเป็นเด็กชายที่น่ารัก ฉลาดและแข็งแรง เขาเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะนางสาวปรางทอง ที่หลงหลานชายคนนี้เป็นอย่างมาก นางสาวปรางทองมักจะเล่าเรื่องในวัยเด็กของเธอให้หลานฟัง และพาหลานไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการไปสวนสาธารณะ อ่านหนังสือหรือเล่นเกม นางสาวปรางทองดูมีความสุขกับบทบาทของย่ามาก ส่วนพี่มนและสามีก็มีความสุขกับการดูแลลูกชายตัวน้อย พวกเขาสอนให้เป็นเด็กดี มีมารยาทและรู้จักแบ่งปัน พี่มนยังคงทำงานบ้านและดูแลลูกไปพร้อมๆกัน แต่เธอก็มีเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ชอบมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างพี่มนกับคุณนิดายังคงเหมือนเดิม คุณนิดายังคงเปรียบเทียบกับหลานชายของพี่มนกับลูกสาวของเธออยู่เสมอ แต่พี่มนก็ไม่ได้ใส่ใจ เธอเพียงแค่มีความสุขกับครอบครัวของเธอก็พอแล้ว